Happy New Year 2022 สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้MamLadaจะพาไปดื่มกาแฟและกินขนมฝรั่งอร่อยๆที่ร้าน Paul ประเทศไทยนะคะ ร้าน Paul ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1889 ที่ประเทศฝรั่งเศส ร้าน Paul ขายขนมหวานสไตล์ฝรั่งเศสและขนมปังต่างๆ อาหารว่างมื้อกลางวัน ครัวซองเค้ก และแซนด์วิช แพนเค้กสไตล์ฝรั่งเศสและสลัด ทุกๆเดือนร้าน Paul มีลูกค้ามากกว่า 5 ล้านคน ในเมืองไทยมีร้าน Paul 7 สาขา ทุกวันที่ 6 มกราคมของทุกปี ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมกราจะมีวันแห่งการเฉลิมฉลอง เพื่อระลึกถึงพระเยซูที่ลงมาเกิดบนโลก และปรากฏพระองค์ต่อมนุษย์ โดยปกติจะเป็นธรรมเนียมของชาวฝรั่งเศสที่จะต้องนิยมซื้อขนมที่เรียกว่ากาเลตเดรัว ซึ่งทำเป็นปอนด์ใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลเอพิฟานีกับครอบครัวและเพื่อนๆอีกด้วย ขนมกาเลตเดรัวจะมีลักษณะเป็นเนื้อแป้งพัฟคล้ายกับครัวซองและสอดไส้อัลมอนด์ครีมหอมละมุน ต้องสั่งซื้อล่วงหน้า 2 วันค่ะ ขนมสไตล์ฝรั่งเศสที่ร้าน Paul จะใช้วัตถุดิบที่ดีทำให้รสชาติของขนมสดใหม่และอร่อย เหมือนกับต้นตำรับที่ประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ ปีใหม่นี้MamLadaขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี รวยเฮง และมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้MamLadaด้วยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ